เป็นไปได้ไง ทำไมดาบฟ้าฟื้นถึงอยู่ที่นี่
ดาบเฝ้ารอเจ้าของกลับมาเอา เช่นเดียวกับพวกข้าที่รอคอยท่านอยู่ที่นี่มากว่า500 ปี ถึงเวลาแล้วที่ท่านจะถอนคำสาปให้กับพวกเรา
คำสาปอะไร
ท่านสาปให้พวกข้าเป็นของทหารของท่าน แล้วได้รับคำสั่งว่าให้คอยดูป่าหมอกแห่งนี้
ผมไม่เข้าใจคุณพูดเรื่องอะไร
ใช่ ก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนได้ป่ะว่าพวกคุณคือใครอ่ะ
พวกมันคือผีไพร
ผีไพร นะคุณเอพริล
พวกนี้นี่แหละ ที่คอยควบคุมชาวหมู่บ้านป่าหมอก ให้อยู่ภายใต้อำนาจของพวกมัน
ทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะท่าน ท่านคนเดียวที่เป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด
ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ
ท่านสัญญาว่าจะกลับมาแต่ท่านก็ไม่เคยมา ปล่อยให้พวกเรา ต้องทนทุกข์อยู่ที่นี่ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเป็นเวลากว่า500 ปี
แต่ผม
เลิกโกหกได้แล้ว หรือจะบอกว่า ท่านไม่ใช่ขุนแผน
พ่อจ๋าพูดมาเลยว่าตัวเองคือขุนแผน
ไม่ ผมไม่ใช่ขุนแผน
แล้วแกเป็นใคร
ขุนพล ผมชื่อขุนพล
ได้ ถ้าแกยืนยันอย่างนั้น ปฏิเสธว่าแกไม่ใช่ขุนแผน ปฏิเสธที่จะรับผิดชอบ ปฏิเสธที่จะถอนคำสาป พวกแกทุกคนจะต้องตายอยู่ที่นี่
ไปเร็วไปเร็วท่านจะถล่มแล้วออกไปเร็ว
bugaboointer